หงเอาจริง พร้อมจะแย่งโรมาโรมาโน่ยัน Liverpool จะเอาอาราบาอย่างแน่นอน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบไร้ชัยผ่า 5 ข้อ Liverpool บุกแพ้เซาท์แฮมป์ตัน เส้นทางถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เตอร์เลสทำนายอนาคตสายกุนซือของสตีเฟน เจอราร์ด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันทางฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูตลาดนักเตะคอนเฟิร์มมาว่า Liverpool นั้นอยากได้ตัวดาวิด อาราบาปราการหลังบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมก๊วน แต่โอกาสสำเร็จเป็นรองยักษ์ใหญ่แดนกระทิงดุอีกตั้งเยอะเลยนะ โดยทางฟาบริโอ โรมาโน่นะครับผมเหยี่ยวข่าวชื่อดังในวงการฟุตบอลยืนยันมาว่า Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความสนใจอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวดาวิด อาราบากองหลังคนเก่งของชาวบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังแห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอาราบาคนนี้ปฏิเสธจะเซ็นสัญญากับทางบาเยิร์นมิวนิกและต้องการจะอำลาถิ่นอาริอันอารีนาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเชื่อกันว่า Real Madrid นั้นเป็นทีมเต็งที่ได้เจ้าตัวนั้นไปร่วมก๊วน เนื่องจากมีการยื่นข้อเสนอสัญญา 4-5 ปี ให้นักเตะคนนี้ได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อย โดยล่าสุดทางโรมาโน่ระบุเลยว่าหงแดงนั้นอยากจะได้ตัวอาราบาคนนี้มาร่วมก๊วนแบบฟรีๆนะ หลังจบซีซั่นนี้เช่นกัน และพยายามอย่างหนักที่จะปิดดีลให้จงได้ โดยได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางเอเจนต์ของตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยทว่าดาวเตะทีมชาติออสเตรเลียวัย18 ปีรายนี้มีความฝันที่จะเล่นให้กับทางราชันชุดขาวทำให้ทีมแชมป์ยุโรป 13 สมัย เป็นเต็งหนึ่งที่ได้ตัวนักเตะคนนี้ไปร่วมก๊วนนั่นเอง ทั้งนี้อาราบาลงเล่นให้กับทางเสือใต้ไปแล้วทั้งสิ้น 405 นัด ทำได้ทั้งหมด 32 ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2010 นั่นเอง ปีฉลูสงสัยเป็นปีชงสำหรับทาง Liverpool ซะแล้ว แค่เริ่มต้นต้นปีผลงานก็แพ้ซะแล้วนะฮะ เมื่อออกไปโดนเซาท์แฮมป์ตันบุกสอยไป 0-1 เบาๆที่สนามเซนต์แมรี่ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้แชมป์เก่าเริ่มหนาวๆร้อนๆแล้ว เพราะมีคู่แข่งหลายทีมฟอร์มกำลังฮอตและเก็บแต้มเป็นว่าเล่นกันเลยทีเดียว สำหรับด่านต่อไปของทางหงส์แดง Liverpool จะต้องไปเจอกันหลังเกม FA คัพกับทางแอสตันวิลล่าก็คือการรับมือกับทางแมนยูในเกมแดงเดือดในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมนี้ ซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญตำแหน่งจ่าฝูงก็เป็นได้ เพราะตอนนี้ต้องยอมรับมาว่าปีศาจแดงนั้นกำลังคึกที่สุดแล้ว และฟอร์มก็เข้าฟักมากที่สุดนะฮะกว่าแชมป์เก่าหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียว ฉะนั้นสิ่งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องทำในเวลานี้ก็คือการกระตุ้นลูกทีมให้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้เร็วที่สุด และหากเป็นไปได้ก็ควรจะเดินไปเคาะประตูห้องบอร์ดบริหาร เพื่อจะขอซื้อเซนเตอร์แบ็กตามธรรมชาติ ดีกว่าจะฝืนใช้งานจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับทางฟาบินโญแบบนี้ เรามาดูประเด็นร้อนหลังเกมกันดีกว่าที่ทาง Liverpool ของเรานั้นพ่ายแพ้ไปในเกมนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อน เสี่ยงใช้เฮนโดเป็นเซนเตอร์แบ็กทำให้แดนกลางขาดสมดุล การตัดสินใจที่ผิดพลาดของทางเดอะครอปนั้นที่เลือกใช้จอร์แดนแฮนเดอร์สันยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับทางฟาบินโญถือว่าเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในเกมนี้ เพราะทำให้แดนกลางของทาง Liverpool นั้นเสียสมดุลทันที เพราะแผงมิดฟิลด์หงส์แดงนั้นสู้แดนกลางของทางเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้เลยในครึ่งแรก แม้ว่าทางเฮนโดจะไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายในการยืนเป็นกองหลังจำเป็น แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือขาดกัปตันทีมที่คอยบัญชาการเกมในแดนกลางส่งผลให้เตียโก้ อัลคันตาราไม่สามารถเล่นเกมรุกได้อย่างอิสระ เพราะไม่มีใครนั้นคอยมาทำหน้าที่สกรีนผู้เล่นเจ้าบ้านทำให้ดาวเตะชาวเปสเปนิสรายนี้ไม่มีเวลาที่จะเปิดบอลที่สวยให้กับทาง Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่ และก็โรเบโต ฟิมิโนได้เลย ขณะที่ทางจอร์จินโญ่ ไวดุมนั้นจะเล่นตามหน้าที่ของตนเอง แต่ด้วยฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมนี้ทำให้เขาแทบไม่มีส่วนช่วยอะไรทีมเลย แต่ที่อาการหนักก็คืออเล็ก อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนรายนี้ต้องบอกว่าไร้สาระที่ดีนะฮะ เกมรุกก็แย่ เกมรับก็ไม่ได้เลย งานนี้ครอปคงต้องคิดให้รอบคอบในเกมแดงเดือด หากเกิดกรณีที่ทางโชเอลมาติฟยังไม่ฟิตสมบูรณ์แบบ เขาอาจจะต้องใช้งานริสวิลเลียมกับนาธาเนียลฟิลิปเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งดีกว่า เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นผู้เล่นกองหลังตามธรรมชาติ และให้แฮนเดอร์สันได้กลับไปบัญชาเกมแดนกลางเหมือนเช่นเคย เจ้ามาข้อที่ 2 นะฮะ งานนี้อิงส์โอกาสเน้นๆครั้งเดียวก็เพียงพอแล้ว โดยแดนนี่อิงส์อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในการเล่นกับทางเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งสวนทางกับทางกับตอนที่เจ้าบ้านนั้นยังเป็นนักเตะทาง Liverpool โดยส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่โดนปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าตั้งแต่ที่เขาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์และพอสภาพร่างกายฟิตก็ไม่สามารถเรียกผลงานกลับมาได้เลย โดยสมัยที่อยู่กับทางหงแดงอิงเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นมากมายนัก โดยมีโอกาสได้ลงเล่นแค่ 14 เกมในลีกเท่านั้น ก่อนที่จะละเหตุไปอยู่กับทางเดอะเซนต์ด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 760 ล้านบาท หลังจากนั้นนักเตะก็ค่อยๆพัฒนาฝีเท้า จนกลายเป็นตัวหลักของทางเซาท์แฮมป์ตันณปัจจุบันนี้ จังหวะการยิงประตูตั้งแต่ช่วง 2 นาทีแรกนั้นต้องยอมรับมาว่า มาจากสัญชาตญาณกองหน้าล้วนๆนะฮะ นอกจากนี้ดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้ยังมีโอกาสสับไกลบริเวณกรอบเขตโทษในช่วงครึ่งหลัง แต่เดชะบุญที่บอลนั้นไม่แรงทำให้ทางอลิซงเบเกอร์เซฟได้ไม่ค่อยยากเย็นสักเท่าไหร่นัก จะว่าไปแล้วนอกจากจังหวะการยิงประตูชัยตั้งแต่ไก่โหนะฮะ อิงก็ไม่ได้สร้างอันตรายให้กับทางเกมรับของทาง Liverpool มากมายเลย แต่ก็อย่างว่ากองหน้าที่ดีต้องสามารถจบสกอร์ได้ในทุกโอกาสได้มี ไม่เชื่อก็ลองดูแนวรุกของเดอะเรดสร้างโอกาสได้เพียบ แต่ยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เจ้ามาข้อที่ 3 นะฮะ เทียโก้เริ่มเป็นความหวังใหม่ในเกมรุกของทางแชมป์เก่า ต้องยอมรับมาว่าเทียโก้อัลคันตาร่านั้นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักในครึ่งแรก เพราะเขามีส่วนทำให้ทีมนั้นเสียฟรีคิกตั้งแต่ต้นเกม และก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมนั้นโดนนำไปก่อน ขณะเดียวกันอีกไม่กี่นาทีเจ้าตัวก็ทำเสียฟาวล์และก็โดนใบเหลืองทำให้เล่นยากมากยิ่งขึ้นนะฮะในช่วงที่เหลืออยู่ของเกม ซึ่งนอกจากนี้การที่ต้องคอยทำหน้าที่บัญชาการเกมแดนกลางโดยไม่มีแฮนเดอร์สันคอยเป็นตัวสกรีนคู่แข่งนั้นและคุมจังหวะเกมยิ่งทำให้เตียโก้เล่นได้อย่างมากยิ่งขึ้นนะฮะอย่างไรก็ตามในครึ่งหลังสถานการณ์ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อดาวเตะทีมชาติสเปนเริ่มจับจังหวะการเล่นได้มากขึ้นและก็มีโอกาสสร้างสรรค์เกมอย่างต่อเนื่อง โดยเตียโก้นั้นแสดงให้เห็นถึงการวางบอลได้อย่างเฉียบคมผ่านบอลจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วเป็นนักเตะที่สามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้หลากหลายในยามที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็แอนดรูว์โรเบอร์สันอยู่ในช่วงเรดาร์ที่เท้าบอดนั่นเอง อย่างไรก็ตามอาจจะด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์มากมายนักทำให้ทางดิเอโก้นั้นยังเล่นไม่ค่อยเต็ม 100% สักเท่าไหร่นักแต่หากจะมองหาเรื่องดีๆนะฮะในเกมนี้สำหรับทางช่วงต้นปีฉลูเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มของทางดิเอโก้นั้นน่าทำให้สาวกเดอะครอปเนี่ยพอจะมีรอยยิ้มกันบ้างแม้จะไม่เต็มปากบ้างก็ตามที ต่อมาข้อที่ 4 นะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยผลชนะไร้ชัย โดยไม่รู้ว่าเกิดอาถรรพ์พระศุกร์เข้าหรือว่าพระเสาร์แทรกนะฮะ ถึงทำให้ฟอร์มการเล่นของ Liverpool นั้นช็อตไปดื้อๆเลยแล้วตั้งแต่บุกถลุงเดอะอีเกิลคริสตัลพาเลซไป 7-0 หลังจากนั้นพวกเขาก็ฟอร์มร่วงราวกูดเลยจะทำให้ตอนนี้สถานการณ์ในเวลานี้ เริ่มกลับมาสั่นคลอนกันอีกครั้ง นับตั้งแต่เกมวันที่เปิดกล่องของขวัญหรือ Boxing Day นะฮะ พวกเขาเนี่ยทำได้แค่เพียงแค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็น1-1ที่แอนฟิลด์จากนั้นก็ออกไปเสมอกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลแบบไร้สกอร์ ซึ่งเป็นเกมแรกในซีซั่นนี้ที่พวกเขายิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลย จากนั้นก็มาโดนบทสวดมนต์จากเหล่าพลพรรคนักบุญที่จัดการฝังหงแดงคาสนามเซนต์แมรี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผลงานของทาง Liverpool ในเวลานี้คงทำให้สาวกเดอะครอปนั้นงงเป็นไก่ตาแตกว่าเกิดอะไรกันขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องปัญหาการบาดเจ็บที่รบกวน ไม่หยุดหย่อนจนกระทั่งมาถึงฟอร์มหลุดอย่างที่เห็นณเวลานี้ ที่สำคัญก็คือนี่เป็นครั้งแรกของทางราฟ ฮาเซนฮูเทลนะฮะผู้จัดการทีมชาวออสเตรเลีย ที่สามารถแย่งแต้มในการปะทะกลืนกับทางเจเกนคอปในฐานะกุนซือแถมยังเป็นอีก 3 แต้มซะด้วย งานนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เห็นเขานั่งคุกเข่าร้องไห้ หลังจากที่อังเดรมาริเนอร์เป่านกหวีดยาวหมดเวลานั่นเอง และสุดท้ายนะผมข้อที่ 5 นะฮะ งานนี้บัลลังก์จ่าฝูงสั่นคลอนกันเลยทีเดียว ตอนนี้ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เปิดกว้างเป็นอย่างมากๆเลยนะฮะ เพราะมีหลายทีมที่ทำแต้มทั้งเทียบเคียงและก็จี้ก้นหงแดงมากมาย เพราะแชมป์เก่าดันใจดีไม่ยอมทำแต้มหนีห่าง เนื่องจาก 3 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยเก็บได้แค่ 2 คะแนนเท่านั้น ทั้งแมนยูที่มีคะแนนทั้งหมด 33 แต้มเท่ากัน แต่แข่งน้อยกว่า 1 เกม เลสเตอร์ซิตี้หลังอันดับที่ 3 ตามหลังแค่แต้มเดียว รวมไปถึงท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์กับ Manchester United นะฮะ ที่แม้จะมีทั้งหมด 29 คะแนนเท่านั้น แต่พวกเขาแข่งน้อยกว่าเดอะเรด 1 และก็ 2 เกมตามลำดับ เช่นเดียวกับทางเซาท์แฮมป์ตันกับทางเอฟเวอร์ตันที่ตามหลังแค่ 4 คะแนนเท่านั้น เฟอร์นันโด ตอเรส อดีตดาวยิงของทางหงแดง Liverpool คาดการณ์อนาคตในสายกุนซือของทางสตีเฟน เจอราร์ดอดีตคู่หูว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่กับกลาสโกว์เรนเจอร์ได้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นจะกลับมาสานต่อความสำเร็จที่ Liverpool ในอนาคต โดยปัจจุบันอดีตกัปตันทีมหงแดงรายนี้กำลังใกล้จะพาทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ ไปถึงฝั่งฝันด้วยการนำโด่งเป็นจ่าฝูงของสกอตติชพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างเชลติกแชมป์เก่าไป 9 สมัยถึง 19 คะแนน หลังผ่านไปทั้งหมด 22 เกม และยังไม่แพ้ใครในลีกเลยตลอดช่วงเวลาดังกล่าว โดยล่าสุดทางตอเรสยอดกองหน้าของทางแอตเลติโกมาดริดของ chelsea และก็ Liverpool ออกมาเผยถึงอดีตคู่หูสมัยที่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ว่าแน่นอนว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมสตีเฟนจะกลับมาที่ Liverpool อีกครั้งที่เป็นเหมือนบ้านของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นเขากำลังกระหายความสำเร็จที่สุดเลยกับทางกลาสโกว์เรนเจอร์ณปัจจุบันนี้ และเขาจะไม่หยุดแค่แชมป์สมัยเดียวอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม Liverpool กับทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็เป็นเหมือนหนังรักที่จะพรากจากกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเขาจะกลับยิ่งใหญ่ที่แอนฟิลด์ได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อเช่นนั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังผมเป็นอย่างมากเลยจ้า